สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมันนี่ก็มาพอกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามน้องเล่าความฝันกับน้องฟ้าเนาะค่ะน้องฟ้านี่เพิ่นฝันต่องวดเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็แตกเนาะค่ะแตกสองงวดละค่ะก็มางวดนี้เพิ่นก็ฝันเนาะค่ะเพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องฟ้าพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้องฟ้าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่ะน้องฟ้า
ค่ะสวัสดีจ้
ฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
า
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องฟ้าค่ะ ฝันนี่ก็เป็นฝันต่องวดเนาะค่ะเนาะน้องฟ้านี่เพิ่นฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม แตกสองงวดซ้อนแล้วค่ะ46แล้วก็51ค่ะ งวดว่างหันนี่น้องฟ้าเพิ่นฝันว่าผีผู้เฒ่าค่ะฝากเงินมาทำบุญค่ะ15บาทค่ะท่านผู้ชม แตกค่ะท่านผู้ชมแสนแตกถือกันเบิดบ้านค่ะท่านผู้ชม รอบนี้น้องฟ้าเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะฝันต่องวดค่ะเพิ่นสิฝันจั่งใดก็ให้น้องฟ้าเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะน้องฟ้าฝันว่าจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมมาฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ เมื่อคืนเนาะจ้ะก็ได้ฝันนะคะ ฝันว่าน้องฟ้านั้นเป็นแม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะคะก็บ่ได้ทำงานไสเนาะจ้ะก็บ่มีเงินใช้ ก็เลยคิดว่าอยากไปทำงานกรุงเทพ
ค่ะ
ก็ได้ฝากลูกน้อยนั้นไว้นำพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ ให้เลี้ยงลูกไว้ท่านะคะ
ค่ะ
ก็น้องฟ้านั่นก็ได้นั่งรถไปนะคะ พอไปฮอดปลายทางก็ ลงจากรถแล้วล่ะจ่ายเงินเรียบร้อยละ
ค่ะ
บัดนี้ย่างลงมา มาจกกระเป๋าเบิ่ง บ่เห็นกระเป๋าตังค์นะคะ
อืม
เงินเสียเพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าน่ะก็หลายบาทอยู่ กระเป๋านั้นเสียบัดนี้น้องฟ้าก็เสียใจว่าบ่มีเงินติดตัวพอบาทจักสิไปต่อจั่งใดนะคะ
ค่ะ
ก็ได้แต่นั่งร้องไห้นะคะ นั่งไห้อยู่โดนเติบอยู่ดอกบัดนี้ผู้เฒ่าผู้หนึ่งเพิ่นก็ได้ย่างมาเห็นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นย่างมาถามว่าอีหล่า เป็นหยังล่ะคือนั่งร้องไห้เพิ่นว่า น้องฟ้าเลยบอกเพิ่นไปว่า กระเป๋าเงินหนูเสียจ้าแม่ใหญ่ว่าซั่น
ค่ะ
บ่มีเงินติดตัวพอบาทเลยจ้าเลยว่า ว่าสิไปทำงานกรุงเทพฝากลูกน้อยไว้บ้านนำพ่อนำแม่ ใจหนึ่งก็บ่อยากไปดอกก็มันมีความจำเป็นบ่มีเงินใช้เลยว่า
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นก็รีโตนล่ะคือเพิ่นจั่งได้ยื่นเงินให้หนูนะคะ
อืม
เพิ่นก็ว่าอ้าวแม่ใหญ่สิซอยเด้อเพิ่นว่า เป็นค่ารถเพิ่นว่าแต่ว่าให้เงินไปนี่นี่
ค่ะ
อย่าไปเด้อเพิ่นว่า ให้กลับบ้านเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
ให้กลับบ้านไปหาลูกเพิ่นว่า
อืม
บาดนี้เพิ่นก็ได้ยื่นเงินให้น้องฟ้าล่ะค่ะ พอเพิ่นยื่นมานี่ มีเหรียญ5เหรียญเดียวนะคะ
ค่ะ
น้องฟ้าก็ได้เอานำเพิ่นไว้กำไว้ในกำมือเจ้าของ
ค่ะเพิ่นเอาเงินให้น้องฟ้าแล้วไปจั่งใดต่อคะ
จ้า เพิ่นก็ได้ยื่นเงินให้5บาทเนาะค่ะ น้องฟ้าก็ได้กำไว้ในกำมือจ้อลอจ้อลอนะคะ ก็ได้นึกคิดอยู่จ้ะว่าเงิน5บาทนี่มันสิไปไสฮอดไสอยู่บ่ ก็เลยถามเพิ่นว่าแม่ใหญ่เงิน5บาทนี่หนูสิไปฮอดไสล่ะจ้าว่ามันสิพออยู่บ่ซั้นดอก
ค่ะ
เพิ่นก็เลยซี้ไปนะจ๊ะว่า พู้นอีนางเพิ่นว่า ไปขึ้นรถคันนั้นเด้อเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยแนมไปนำเพิ่นนะคะ
ค่ะ
อันรถคันนั้นนั่นปลายทางสิฮอดเรือนอีหล่าเพิ่นว่า
ค่ะ
อันสายทาง717เด้อเพิ่นว่า น้องฟ้าก็ได้ย่างไปเห็นรถนะคะ ตามเพิ่นบอกนะ
ค่ะ
ก็ขึ้นรถสายทาง717คือเพิ่นบอกนะคะ ก็ได้ถือเงินนี่5บาทไว้ตลอดนะคะ
ค่ะ
พอขึ้นรถไปก็นั่งไปล่ะค่ะ นั่งไปเรื่อยๆก็ปรากฏว่าฮอดบ้านอีหลีนะคะฮอดปลายทางคือเพิ่นว่านะคะ
ค่ะ
ก็ได้กลับบ้านไปหาลูกค่ะ ก็ดีใจล่ะค่ะ ว่าได้กลับบ้านหาลูกนะคะ บัดนี้พอกลับฮอดบ้านล่ะก็ได้เห็นหน้าลูกก็ดีใจได้หยังก็ในความฝันก็สะดุ้งตื่นนะคะบ่ได้ฝันต่อค่ะ ค่ะ
อืม บัดนี้แม่ใหญ่ที่เอาเงินให้นี่แม่นแม่ใหญ่ผู้เก่าที่เพิ่นฝากเงินมาทำบุญบ่น้องฟ้า
ค่ะ ก็ในความฝันนี่เบิ่งคลับคล้ายคลับคลานะคะ เพราะว่าผู้เฒ่าที่มานี่ก็เป็นผู้เฒ่าแม่หญิงคือกันนะคะ
ค่ะ
หน้าก็คล้ายๆกันนะคะ เพราะว่าก็เบิ่งบ่ชัดว่าแม่นเพิ่นบ่แต่น้องฟ้าคิดว่าเป็นผู้เฒ่าผู้เก่าล่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะเพราะว่าแนมเบิ่งนี่ก็อายุเพิ่นก็60-70ปีนะ ว่างๆนี่ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้หน้าตาก็คล้ายๆกันค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าเป็นผู้เดียวกันเนาะ
ค่ะ
แม่นค่ะน้องฟ้าคิดว่าเป็นผู้เก่าล่ะค่ะ
ค่ะเนาะ
ที่มาบอกงวดก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะบัดนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะค่ะน้องฟ้า ถ้าให้น้องฟ้าตีตัวเลขจากความฝันนี่น้องฟ้าสิตีตัวใด
ค่ะ ค่ะ อันน้องฟ้าก็ตีเงินเพิ่นให้5บาทนี่ก็เป็นเลข5เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
กำไว้ในกำมือนี่ก็เป็น0นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ตีเป็น0550ล่ะค่ะ บัดนี้ตีอีกคุ้มหนึ่งก็มือเฮานี่ก็5เนาะค่ะ
ค่ะ
เงินเหรียญ5ก็55ก็เป็นได้จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
กับอีกคุ้มหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เพิ่นได้บอกว่าให้ไปขึ้นรถสายทาง717นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ในความฝันเพิ่นก็บอกออกมาเป็นตัวเลขนะคะ น้องฟ้าก็เลยคิดว่ามี717นำจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
บัดนี้ได้กลับมาฮอดบ้านเนาะในความฝันเนาะได้กลับมาฮอดลูกมาหาลูกบ้านเลขที่นี่เท่าใดคะน้องฟ้า
ค่ะ บ้านเลขที่น้องฟ้าก็52ค่ะ
52เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าคือความแน่นอนก็คือแม่นผู้เฒ่าผู้เก่าที่ฝากเงินมาทำบุญเพิ่นมา
แม่นค่ะ น้องฟ้าคิดว่าเป็นผู้เก่าค่ะ
รอบนี้เพิ่นก็มาซอยอีกเนาะน้องฟ้าเนาะมาให้เงินมาเรือนมาซาน
จ้า ค่ะ
เพิ่นก็บ่ให้ไปทำการทำงานเนาะให้มาอยู่นำลูกนำเต้าก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางความฝันของน้องฟ้าค่ะงวดนี้เพิ่นก็ให้มา0550ค่ะแล้วก็55717เนาะค่ะเนาะน้องฟ้าเนาะแล้วก็บ้านเลขที่52ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งน้องฟ้านี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นล่ะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
แตก2งวดซ้อนค่ะ46แล้วก็51ก็เป็นผู้เฒ่าผู้เก่าล่ะค่ะมาซอยน้องฟ้างวดนี้อีกก็คิดว่าเพิ่นสิมาให้โชคอีกเนาะน้องฟ้าเนาะ
จ้า คิดแบบนั้นล่ะค่ะ
เพิ่นจังว่าเพิ่นบ่ให้ไปทำการทำงานเนาะให้กลับมาอยู่บ้านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้องฟ้าหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องฟ้าขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของน้องฟ้าเนาะค่ะน้องฟ้านี่เพิ่นก็เข้ามาสองงวดเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดที่46กับ51เนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่ายื่นเงินให้ค่ะยื่นเงินให้15 บาทเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นยื่นเงินให้15 บาทก็มางวดนี้เพิ่นก็ฝันต่องวดล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ฝันต่องวดก็เห็นผู้เฒ่าผู้เก่าค่ะก็ยื่นเงินให้5 บาทค่ะยื่นเงินให้5 บาทเพิ่นว่าเพิ่นสิไปทำงานกรุงเทพเนาะค่ะท่านผู้ชมกะตัวเลขของเพิ่นกะ0555เพิ่นก็สิขี่รถไปทำงานกรุงเทพก็สายรถเพิ่นเนาะค่ะสายที่เพิ่นสิไปนั่นกะ717ค่ะบ้านเลขที่ของเพิ่นกะ52 16พฤศจิกายน2566ค่ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ